ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า วันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดแบบฟรีๆอีกแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนโค้ดแบบฟรีๆนะครับก็ต้องเป็นคลิปนี้เลยนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมนะครับหรือว่าอยากได้นะครับ หรือว่าอยากรู้นะครับว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับก็ต้องเป็นคลิปพี่นะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมต่างๆนานานะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าตอนนี้นะครับน้องกำลังมองหากิจกรรมหรือว่า Booyah Pass ตัวใหม่ที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามามันจะเท่หรือเปล่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับและพี่จะทำการแจกฟรีให้หรือเปล่านะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าทุกเดือนนะครับพี่จะทำการแจกฟรีให้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนพี่ก็จะทำการแจกฟรีให้เลยนะครับนอถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนเพราะว่าพี่จะทำการแจกฟรีให้นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าสนใจนะครับทุกคนก็คือแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าถ้าคอมเมนต์ไหนสะดุดตาพี่นะครับก็รับไปเลยแบบฟรีๆสำหรับ Booyah Pass นะครับและวันนี้พี่ก็จะมารีวิวล่วงหน้าละกันนะครับเพราะว่าเหลืออีกไม่กี่เดือนแล้วนะครับที่แบบว่า Booyah Pass ตัวใหม่นะครับจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่จะอัปเดตไปสองเดือนล่วงหน้าเลยนะครับหรือว่าถึงสิ้นปีเลยนะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ Booyah Pass ตัวใหม่นะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็สายฟรีก็จะได้รับกล่องศพไปนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นสายฟรีนะครับที่จะได้รับโปรไฟล์หรือว่าพื้นหลังไปนะครับทุกคนส่วนสายเติมนะครับก็จะได้ในส่วนของ skin รถนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็น skin ระเบิดนะครับทุกคนที่แบบว่า จะได้รับนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสายเติมนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือกล่องศพนะครับที่แบบว่ามีตัวคนนะครับยืนเล็งเป้าอยู่นะครับน้องก็เป็นเป้าให้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของ skin ปืนถาวรนะครับเป็น skin ปืน snipe นะครับเนาะที่แบบว่า คนที่เติมนะครับจะได้ไปนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ skin ปืน sniper นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนใครว่าหมดเท่านี้นะครับยังมีอีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของไม้เบสบอลนะครับทุกคนสำหรับไม้เบสบอลนะครับก็ สายเติมนะครับที่จะได้ไปนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับไม้เบสบอลนะครับทุกคนและนี่เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นทางด้านของสายฟรีนะครับอันนี้นะครับสายฟรีจะได้ไปนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นทางด้านของ skin กระเป๋านะครับที่แบบว่า สายเติมจะได้ไปนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสายเติมนะครับทุกคนนี่เลยนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสายเติมและสายฟรีก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรเท่โคตรเฟี้ยวกันไปเลยนะครับทุกคนก็ เป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าเท่จริงๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ ต่อมานะครับก็คือจะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเอฟเฟกต์นะครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นเอฟเฟกต์ในส่วนของกระเป๋านะครับเนาะก็เป็นกระเป๋าสายเติมนะครับทุกคนแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะชุดผู้ชายที่แยกให้เราถึงห้าชิ้นส่วนนะครับทุกคนก็คือสำหรับสายเติมนะครับเนาะก็จะได้ตามนี้นะครับและสายฟรีนะครับก็จะได้ตามนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็คือเดือนธันวาหรือว่าเดือนสิบสองนะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับบูย่าพาตัวใหม่เหมือนกันนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นซูเปอร์หญิงนะครับที่ออกแนวแรปเปอร์แรปเปอร์นะครับเวลายิงศัตรูได้นะครับก็จะมีทางด้านของเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับทุกคนก็มีไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คือ อันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของจมูกนะครับสายฟรีนะครับที่จะได้ไปนะครับแล้วก็มีโปรไฟล์มีพื้นหลังด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหสุดจัดแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับมี skin รถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คือ skin ระเบิดนะครับเนาะก็เป็น skin ระเบิดประมาณนี้นะครับที่แบบว่าโคตรเท่นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ skin กล่องศพนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับ skin กล่องศพนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของ skin ปืนที่แบบว่า มีมานะครับเนาะก็เป็นลูกซองตัวเก่านะครับทุกคนแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านของ skin ล่มด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีทางด้านของนี่เลยนะครับของสายฟรีก็มีกับเขาด้วยนะครับส่วนของสายเติมก็ skin กระเป๋าโคตรเท่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นหมาจิ้งจอกประมาณนี้นะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าตาแดงมาเลยนะครับโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็ นี่เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า จัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่หลายๆคนไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับทุกคนว่าแต่ละอันนะครับก็โคตรสุดยอดไปเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับสำหรับซูเปอร์ไซก็โคตรจะเท่นะครับและมาถึงจนได้นะครับเนาะตอนที่แบบว่าพี่จะทำการแจกโค้ดนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้โค้ดนะครับทุกคนก็คือเตรียมตัวนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเพราะว่าวันนี้มีทางด้านของโค้ดสกินหมัดนะครับน้องมาแจกให้แบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนถ้าอยากได้นะครับคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่ หลายๆคนนะครับอาจจะพลาดไปนะครับเนาะก็คือเดี๋ยวพี่ขึ้นโค้ดมาให้ตรงนี้ละกันนะครับเนาะเพราะว่าหนึ่งสัปดาห์แจกแค่หนึ่งครั้งเองนะครับทุกคนพี่ขึ้นโค้ดมาให้ตรงนี้ละกันนะครับ นี่เลยนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของโค้ดสกินหมัดไฟนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ก็ไปใส่ได้เลยนะครับเนาะก็คือทุกคนมีโอกาสใส่ได้ทั้งหมดนะครับแต่คนที่ได้นะครับจะมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าได้ไปก็ดีใจด้วยละกันนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นความโชคดีของทุกคนละกันนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าได้ไปนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าแสดงความดีใจและยินดีด้วยล่วงหน้าละกันนะครับเพราะว่าใครเร็วใครได้ละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็คือยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือว่าพลาดจากการใส่โค้ดไปก็อย่าเพิ่งเสียใจแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็มีตามนี้นะครับเนาะพี่ไม่ได้แจกอะไรยากอยู่แล้วนะครับขอแค่ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับสนับสนุนด้วยการกดติดตามนะครับเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นเพชรหรือว่าได้รับเพชรแล้วนะครับทุกคนก็โคตรจะง่ายเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือ มาแจกเท่านี้นะครับส่วนคลิปหน้าจะมาแจกอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย